สวัสดีครับ ราชาวานรในตำนานครับกับ Monkey King ครับเกมจาก PG ฮะ เกมนี้ออกแบบมารูปร่างแบบ โบนัสน่าเล่นมากเลยครับนี่ 1,000 เช่นเคยครับ เปิดระบบ bet 1 บาทไปอย่างนี้เลยครับนี่ครับปั่น2-3ทีค่อยขึ้น bet อ้าว ว่าไง scatter เข้าหรือเปล่าโอ้ยนึกว่าจะเข้าแล้วนะครับโอ้โหปั่น2-3ทีนึกว่า scatter จะเข้าไปเลยนะฮะนี่ bet 1 บาทนี่เข้ามาเสียดายแย่เลยครับนี่ คูณ 1,000 โอ้ 1,000 เล่นแค่ เกินนี้พอครับนี่ครับ bet 10ไปเลยscatter มาอีกรอลุ้นเลยฮะ ว่าไงครับ Monkey King ครับ ตอนนี้เกมโอ้โห หนึ่งตัวนี่ ล่อเงินรางวัลแบบนี้เลยครับโอ้โห scatter โคตรล่อครับสำหรับเกมนี้ ว่ายังไงครับอึ๊บปึ๊บอึ๊บโอ้โหมาจริงครับผมโอ้โห แต่ free spin มาจริงครับ 80 บาทคูณ 1,000 ครับ ไปเลยครับ ไอ้กระบองมาขยาย บองขยายไปอีกครับ คุณหมอคงกระบองขยายไปอีกครับ บองขยายช่องไปอีกครับ นี่วายมาแล้วครับวายมาผลนะ ผลชมพูมาครับผลพีชหรือเปล่าครับเนี่ยลูกพีชหรือเปล่าอ้าวกระบองมาขยายต่ออีกครับ free spin ครับ free spin น่าเล่นมากเลยครับสำหรับเกมนี้ ว่ายังไงครับ14โอ้โหได้รับเงิน 99.5 บาทครับ free spin เข้า จ่ายไหมครับ 10ครับนี่ กินมา99 บาทนะครับคูณเนี่ยเอา ออกมาครับ ติดไหลไหมครับ เอาบอกว่า2แล้วครับ น้ำเต้า แตกไปวายมา2ตัวโอ้โหนี่สวยงามเลยครับ มาอีกแล้วกระบองมาอีกแล้วนี่นักสู้มาเลยครับ น่าจะ56แล้วเอาเพิ่ม bet ไปเลยครับ นี่ครับ กำไรมานิดนึงครับเพิ่ม bet ไปก่อนครับ รู้สึกว่าจะจ่ายไม่เยอะครับเป็นช็อตดีเหลือเกินสำหรับเกมนี้ มาอีกแล้วครับกระบองมาน้ำเต้ามาสวยงามครับ กระบองมาแล้วจะ ตัวคิวจะมาขอนักสู้มาอีกหนึ่งสวยงามครับ เต็มทุกช่องไปเลย มาแต่ไหมครับไอ้ปา เอมาลุ้นหมาเข้าช่องที่2เอา scatter มาหนึ่งครับ ลุ้นอีกทีครับน้ำเต้าไหลต่อ scatter ลุ้นตัวที่3อีกครั้ง เอาแล้วครับโอ้ รับเงินรางวัลก้อนโตกันก่อนครับ 648ครับ จัดตันต่อครับ โอ้โหแจกันอีกแล้วครับวายมาอย่างนี้ก็สวยงามครับ280น้ำเต้าไหลต่อครับโอเจไหลอีกครับนี่ โอเคโอ้โหไหลโคตรดีครับสำหรับเกมนี้ครับ รับเงินรางวัลก็โตอีกครั้งครับโอ้โห400ครับ เรายังไม่เจอดอกใหญ่ๆเลยครับนี่ มาอีกแล้วครับโอ้โหปั่นแตกทุกดอกต้องมาเกมนี้เลยครับ Monkey King ครับ นี่ฮะ มองมาดีโคตรดีเลย สวยงามครับวายมาช่วยชีวิตน้ำเต้ามาอีกแล้วกับแจ กันน้ำชานะครับเคก็ไหลใช้ดีซะเหลือเกินครับสำหรับเกมนี้ มีลูกพีชมาอีกครับไหลไปอีกครับขยายช่องไปอีก ไหลสวยงามไปเลย ขยายไปอีกครับ เต้า แจกันน้ำชา วายมาอีกแล้วครับ ช็อตไปเลย นี่มีวายมาช็อตดีมากเลยครับเกมนี้นี่ขยายอีก733 บาทครับเก็บไปก่อนนะนี่ อะไรมา สวยงามไปเลย ตีไปเลยครับ300เอาขยายมาครับ น้ำเต้าไป เจตัวเจครับ โอ้โหคนไหลคนดีฮะคูณ 1,000 บาทครับ โอ้เงินรางวัลไม่กล้าเลยครับ โอ้โห 3,900 แล้วครับ นี่ขอกำไรสัก 3,000 แล้วกันครับวันนี้ เงินอีกแค่ไม่กี่ร้อย มาดูกันครับจะแตกไหมเปล่าครับ เอาแล้ว scatter เข้าแล้ว ว่าไงครับมาให้จริงครับผมไม่มีหยอกล้อเล่นเลยครับ แต่ฟรีสปินหนักกว่านี้ครับสงสัยจะได้ ครับนี่เลยครับบรรลุเป้าหมายเลยครับผม ลุ้นกันครับจะบรรลุหรือเปล่าครับ5 4โอ้โหโอ้โห5สวยครับกระบองมาแล้ว3กระบองครับ ได้ไหลไหมครับโอ้โห8อีกหนึ่งครับ2 ฟรีสปินสุดท้ายแตกให้ไหมครับ คูณ2 150ดูครับไหลให้ไหมครับ โอ้โห เกือบได้ ฟรีสปินเข้า187ครับโอ้โห 4,000แล้วครับลง bet 40เลยฮะ ไอ เอแตกไหม อาจารย์วิชาแตกมา60ยังดีครับ น้าเจ้ามาครับแต่นักวายมาช่วยอีกแล้ว สวยงามนะครับแลไหลดีฮะอย่างนี้ เอากระบองซุนหงอคงมาครับตัวเกียร์แตกไปฮะ ว่าไงครับแล้วเงินวันก็โต 1,236 โอเคครับ5,000ครับกำไรมา 4,120 ไปแล้วครับทุน 1,000 ของเราวันนี้ครับนี่ตามเลยครับมังกี้คิงครับนี่หากำไรง่ายๆเลยครับผม